ก็มัน มันก็ไม่ใช่งานง่ายครับผม ซึ่ง อ่า ทาง ทางทีมเองก็ต้อง อ่า แข่งกับทางดิวิชั่นหนึ่งเขาด้วย ซึ่งก็จะแข่งกันทั้งหมดเนี่ย อ่า สิบ นัดครับผม เหย้าเยือน สิบ นัด แต่ว่าถ้า ถ้าได้เป็นที่ หนึ่ง ของ ของกลุ่มเนี่ย ก็จะต้องแข่งเพิ่ม เพิ่มอีก เพื่อ เพื่อที่จะไป ไปได้โควตาของยูฟ่าครับ ซึ่ง ก็ ก็เยอะอยู่เหมือนกันครับผม ใช่
อาตองได้ความมั่นใจจากศึกคิงส์คัพไป กลับไปคราวนี้เยอะไหมครับในการเล่นที่นู่น
คือผมว่า อ่า ก็ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอะครับผม ผมคิดว่าก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีอะ แล้วก็คือ คือก็ต้อง ก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ซึ่ง ซึ่ง อ่า ก็ ก็ดีใจที่ได้กลับ มีโอกาสกลับมาเล่นทีมชาติครับ
การแข่งขันที่นู่นมันกดดันแล้วก็แข่งขันสูงมันยังไงบ้าง
ใช่ครับ มัน มันค่อนข้างที่จะแข่ง แข่งขันสูงด้วยครับ ด้วยความที่เขาเป็น เป็น อ่า ยุโรปด้วยครับผม ซึ่งด้วยสภาพร่างกาย ด้วย อ่า รูปร่างหลาย ๆ อย่างครับผม แล้วก็ด้วยทักษะ อะไรอย่างเงี้ย คือ คือผมก็ต้องไป ไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็ไปต่อสู้แข่งขันเพื่อ คือส่วนตัวแล้วก็ยัง ยังไม่ได้การันตีตัวจริงเลย ใช่ ก็ยังไงก็ต้องไป ไปสู้เพื่อแย่งตำแหน่ง
โอเค
ครับพี่